พี่น้องสวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องผมจะพามาดูอะไรมามามาดูมาดู ผมมีอะไรให้ดูอยู่ในอยู่ในกอหญ้ามาดูด้วยครับเด้อ เอ๊ะอยู่ไหนเนาะช่วยกันหามีใครหาเจอบ้าง เห็นไหมเห็นไหม นี่ไง นี่ไง โอ้โห ต้องค่อยๆแหวกหาเด้อเห็นไหมนั่น แดงจึงครึ่งเลยในกอหญ้า ป๊อด ขึ้นกระไรคักอะไรเนี่ยเถอะ ดูเอาดูเอาดูเอานี่นี่ดูเอาหุย หุย อุ้ย มาหามาหาพริกนะครับเด้อมาหาพริก โอ้มาเก็บพริกครับผมมาเก็บพริก เห็นไหมโอ้ดกมากเลย ครับครับมาเก็บพริกกันเด้อเก็บพริกกัน มันมัน มันมันเด้อครับเด้อเก็บพริกมือนี่ โอ้